เออนี่คุณป้อมเสือ อ๋อ มีมีอะไรเหรอครับคุณทันจิตู่ผมกำลังฝันว่าได้ยืมนาฬิกาลายคิตตี้ของเพื่อนมาใส่อยู่เลยอะครับ นี่เรามาทำอะไรกันที่นี่เนี่ยอะ ไม่รู้ อ้าวแล้วนี่คุณธนาสเกะมาทำอะไรที่นี่ด้วยเนี่ยอะ ไม่รู้ อ้าวแล้วทำไมต้องเป็นป่ากว้างๆแบบนี้ด้วยอะอะ ไม่รู้อ้าวแล้วทำไมวะโถเอ้ย ก็บอกว่าไม่รู้ไม่รู้ไงจะถามอะไรตั้งหนาเนี่ย นี่ คุณทันจิตู่คุณป้อมพิสึ พวกคุณเลิกทะเลาะกันได้ไหมครับผมหนวกหูอ่ะเข้าใจไหม กากากามีภารกิจใหม่มีภารกิจใหม่มีภารกิจใหม่มาแล้ว เฮ้ยคุณพาช่วยนั่นนั่นมันนกพูดได้นี่ คุณทันจิตู่ครับไอ้นกเนี่ยมันนั่นอ่ะมันกินได้ไหมอ่ะฮะผมชักหิวซะแล้วสิ เออไม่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 ได้นะไม่ได้ นั่นน่ะมันนกส่งสารที่คอยบอกภารกิจและตำแหน่งของอสูรให้พวกเราไปกำจัดยังไงล่ะ กินไม่ได้นะ อ๋ออ๋ออ๋อเหรอครับแม่เสียดายจังเลยอะ อะแฮมอะแฮมมีภารกิจใหม่มีภารกิจใหม่ทันจิตูป้อมพิสือและก็ธนาสึเกะภารกิจใหม่ของพวกเจ้าในวันนี้ก็คือต้องเข้าไปในป่าเพื่อกำจัดอสูรชั่วร้ายที่อยู่ภายในป่านี้แค่นี้แหละเข้าไปละ ก้าก้าก้า อะไรกันครับเนี่ยภารกิจใหม่วันนี้ผมต้องไปกับพวกคุณด้วยเหรอครับเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลยอะ ถึงผมอะจะไม่ถูกชะตากับพวกคุณก็เถอะนะแต่ภารกิจก็คือภารกิจอะนะครับ ดีล่ะวันเนี้ย ผมจะต้องมีบทบาทกับเขาสักทีนึง <laughs> เอาล่ะเข้าไปกันเถอะ อะไรกันครับเนี่ย นี่เราเข้ามาในป่าลึกตั้งนานแล้วนะครับ ผมไม่อยากจะเห็นเลยอะไออสงอสูรเนี่ย แปลกแฮะ อุตส่าห์ว่าถ้าเจออสูรนะ ผมจะใช้ปราณสัตว์เมืองของผมเนี่ยจัดการกับมันซะหน่อยอะ เออนั่นสินะคุณธนาสเกะ นี่มันก็มืดมากแล้วว่ะผมว่าเรานอนพักเอาแรงกันก่อนดีกว่านะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งเนี้ยเราค่อยว่ากันอีกทีนึง
ตุย ใช่แล้วค่ะ คุณทันจิตู่พูดถูกหมดเลย ดิฉันเข้าข้างคุณทันจิตู่นะคะ กองทัพอ่ะต้องเดินด้วยการนอนพักผ่อนเอาแรงนะคะ
อ้าวคุณคุณเนซึเอะ ออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
อ๋อ ก็พอฟ้ามืดปุ๊บ ดิฉันก็ออกมาปั๊บ เลยนะคะ
เออเออเออดีดีครับดีครับผมผมผมเอาด้วยครับคุณทันจิตูพวกเรานอนกันเถอะครับเพราะว่าวันนี้ผมยังไม่ได้นอนเลยอ่ะชักง่วงซะแล้วสิ ก็ได้ นอนก็นอน เอเรน ครับหัวหน้ารีวาย ครับหัวหน้ารีวาย
ครับหัวหน้ารีวาย
มีอะไรให้ผมทำงั้นเหรอครับหัวหน้ารีวาย มีอะไรให้ผมทำเหรอครับหัวหน้ารีวาย
มีอะไรผมทำเหรอครับหัวหน้ารีวาย
เฮ้ยเขาเรียกฉันต่างหากล่ะ ไม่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 เขาเรียกผมเขาเรียกผม
ไม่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 เขาเขาเรียกฉันเขาเรียกฉัน
เขาเรียกฉันต่างหากเว้ย เขาเรียกผมต่างหาก
เขาเรียกผมต่างหาก
แม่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 เขาเรียกผมใช่ไหม เรียกฉันต่างหากเว้ย
เรียกฉันต่างหากอ่ะ
หาเรื่องใช่ไหมพวกแกเปล่านะวัยรุ่น
ก็มาดิครับ
เอาดิเอาดิเอาดิมาเซมาเซมาเซ
มาดิมาดิมาดิ
พอได้แล้ว ฉันเรียกพวกแกทั้งสามคนนั่นแหละเอเรน
ครับหัวหน้ารีวาย
ครับหัวหน้ารีวาย พวกแกนี่ชื่อเหมือนกันไม่พอแล้วยังจะแต่งตัวเหมือนกันอีกนะ ชิ จำยากชะมัดเลย เอาเอา ไองานที่ฉันสั่งให้พวกแกไปตรวจสอบไททันที่อยู่ข้างนอกกำแพงเนี่ยไปถึงไหนแล้วฮะ เออขอขอโทษครับหัวหน้า พอดีว่าผมไปกินข้าวกับมิคาสะมาก็เลยลืมนะครับ ส่วนผมทำอุปกรณ์อยู่ครับ อุปกรณ์อะไรฟะ อ๋ออุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติไงครับหัวหน้ารีวายพอดีว่ามันพังผมก็เลยเอาไปซ่อมให้นะครับ ชิ แล้วไป
ส่วนผมพอดีว่าได้เวลาจี่หอยผมก็เลยพาสาวไปงมหอยเพื่อเอามาจี่หอยครับหัวหน้ารีวาย
เฮ้ยพวกแกนี่ เนาะ <laughs> ฉันอยู่นี่ไงรีวาย <laughs> มาจับฉันให้ได้เซ่ <laughs> สีก ไอ้บ้าเอ้ย แกอยากลองดีกับฉันมากใช่ไหมฮะ เอเรน
ครับหัวหน้ารีวาย
ครับหัวหน้ารีวาย พวกแกรู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไงอะ ไปจับตัวมันมาให้ฉัน นี่คือคำสั่ง
ครับหัวหน้ารีวาย
ครับหัวหน้ารีวาย เฮ้ย เฮ้ย ซิก แกหนีฉันไม่พ้นหรอก <laughs> เออ เฮ้ยถ้าทุกคนทุกคนตรงนั้นมันมีมีคนเดินผ่านมาด้วยอ่ะเราไปถามกันดูกันกันไหมอ่ะ
นี่นี่นี่เนซึโกะจังชอบผู้ชายแบบไหนเหรอบอกฉันหน่อยสิ นี่เซนิสึ นายเลิกพูดกับเนซึโกะจังสักทีจะได้ไหมอะ สิ่งที่เราต้องโฟกัสตอนนี้ก็คืออสูรนะ ถ้ามันโผล่มาตอนไหนเราจะรู้หรือเปล่าอะ โถทันจิโร่ฉันขอคุยกับเนซึโกะจังแป๊บเดียวเองไม่ได้เหรอ ไม่ได้ นี่อิโนะสุเกะ นายแน่ใจนะว่าอยู่แถวนี้ไม่ผิดแน่
ฮะ ไม่ผิดหรอกนะฉันน่ะมาที่นี่บ่อยจะตายไปสัญชาตญาณสัตว์ป่าของฉันน่ะนะไม่มีทางผิดพลาดแน่นอน
พูดจริงนะ
จริงเซ
เออสวัสดีนะ
ฮะใครเรียกอะ
เออนี่พวกนายเห็นอสูรแถวนี้บ้างไหมอ่ะฮะ
ฮะ นี่พวกนายก็เป็นนักล่าอสูรเหมือนกันเหรอ
อ๋ออ๋อใช่แล้วใช่แล้ว ว่าแต่พวกนายอ่ะเห็นอสูรแถวนี้บ้างไหมอ่ะ
อืมไม่เห็นนะตั้งแต่พวกฉันมาที่นี่ก็ยังไม่เคยเห็นอสูรเลยอะ
เหรอ อ้าวแล้วนี่พวกนายจะกลับแล้วเหรอเนี่ย
อ๋อใช่ พวกเรากำลังจะกลับไปทำภารกิจที่อื่นต่อนะ เออ ทำไมนายใส่เสื้อเหมือนฉันเลยอะ
อ๋ออ๋อไอ้ไอเนี่ยนะ โอ้ยสงสัยต่างสั่งตัดร้านเดียวกันอ่ะ
อืมนั่นสินะ ทันจิโร่นายดูสิเจ้าหมอเนี่ยใส่เสื้อเหมือนฉันเลยอะ นายเองก็สั่งสั่งตัดมาจากร้านเดียวกันกับฉันสินะ
ไม่รู้
ฮะทันจิโร่นายดูสิทำไมมีเนซึโกะสองคนเนี่ยไม่ไม่สิไม่สิมีกล่องมีสองกล่องอะ ว่าแต่กล่องไหนเป็นกล่องไหนกันแน่เนี่ยฉันงงไปหมดแล้วอะ เออ ถ้าเกิดว่ามีเนซึโกะจังสองคน ถ้างั้น เนซึโกะจัง เนซึโกะจัง เนซึโกะจังเนซึโกะจัง <laughs> มีความสุขจังเลย เออ มีอะไรเหรอครับ อ๋อ นั่นสินะครับ เราอยู่ในกล่องเหมือนกันเลยเนาะ อ๋อ ดิฉันน่ะนะกลัวผิวเสียค่ะ ก็เลยไม่อยากออกไปตากแดดนะคะ อ๋อ นั่นสินะคะ ที่คุณพูดมาก็มีเหตุผลนะคะ
ทาทาทันจิโร่เซนอิทซึ พวกพวกแกดูเจ้าหมอนี่สิมันมีทุกอย่างเหมือนฉันหมดเลยอะเลียนแบบฉันชัดๆเลยไอ้หมอเนี่ย
เปล่าเปล่านะครับคุณนั่นแหละที่เลียนแบบผมอะ
หน่อยแน่แก แกนั่นแหละที่เลียนแบบฉัน
เฮ้ยคุณนั่นแหละที่เลียนแบบผมอะ
เฮ้ยว่าไงนะ
เฮ้ยก็มาสิครับ
พอได้แล้วนะอิโนะสุเกะ ไปกันเถอะ ถ้างั้นพวกฉันไปก่อนนะ หวังว่าในอนาคตเนี่ยเราคงจะได้เจอกันอีก
โอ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 เคโอเค เออผมว่าวันนี้เรากลับกลับกันเถอะนะ นี่มันก็นานมากแล้วนะยังไม่เจอเลยอสงอสูรน่ะ เอออ๋ออ๋อนั่นนั่นนั่นสิครับนั่นสิครับกลับกันเถอะครับผมง่วงแล้วว่ะวันนี้ผมรู้สึกว่าตัวเองนอนน้อยไปหน่อยอ่ะว่าจะกลับไปนอนสักเงียบนึงอะครับ ไม่ไม่ไม่ได้นะครับไม่ได้ วันเนี้ยผมยังไม่ได้มีบทบาทอะไรเขาสักสักนิดนึงเลยอย่างน้อยอ่ะก็ให้ผมได้โชว์ใช้ปานหน่อยสิ เออ เฮ้ยอสูรมันมาแล้ว
เหรอ มนุษย์งั้นเหรอ หลีกไปถ้าไม่อยากตาย
ว่าไงนะ แกนั่นแหละที่ต้องหลีกทางพวกฉันไปเจ้าศูนย์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนคุณธนาสเกะ ปราณสัตว์เมืองผมเขี้ยวที่หนึ่งเสียบทะลุทะลวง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 ย่อ โอ้โห ผมฝากจัดการที่เหลือด้วย
กระจอกจริงๆ เสียเวลาชะมัด เหรอ
ปราณนายกกระบวนท่าที่สอง เหลือดำน้ำพิฆาตชีวา ย่า ว้า อะไรกันวะเนี่ย คุณป้อมไปเซอร์ อ๋ออ๋อ โอเคครับโอเคครับ ปราณนาฬิกา กระบวนท่าที่สอง กังหันนาฬิกาหมุนติ้ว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  ย่า ว้า ปราณนายก กระบวนท่าที่สาม ธนบัตรเชื่อเฉือน ย่า เฮ้ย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  มันจะมากไปแล้วนะพวกแก คุณป้าไม่ซื้อตอนนี้แหละปิดฉากเลย ได้ได้ได้ครับได้ครับ ปราณนาฬิกา กระบวนท่าที่หก ดาบนาฬิกาเสี้ยวนาที ฮะ ต้องตั้งแต่เมื่อไหร่อะ ซาโยนาระแปลว่าลาก่อย หยา พวกเราชนะแล้วเฮ้ยคุณพาช่วยกล้วยยังไม่ทอด นี่นี่ขนาดผมเพิ่งหัดใช้ปานเองนะครับเนี่ยถึงถึงจับกำจัดศัตรูได้ไงอะครับผมไม่อยากจะเชื่อเลยอะครับ เก่งมากคุณป้าไม่ซื้อ ทั้งที่ผมจะเป็นคนลงมือเองแท้ๆเสียดายจัง เออ ปะกลับ